ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มะพร้าวน้ำหอมถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่ง สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นที่น่าพอใจ มะพร้าวน้ำหอมคาบสมุทรสทิงพระสวนผู้ใหญ่เอ็มนั้นเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่รสชาติอร่อย อยู่ที่อำเภอสทิงพระ เริ่มต้นจากการมีแปลงสาธิตเพียงสามไร่ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในการผลิตและรักษาโดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านทั่วไป จึงทำให้ผลผลิตที่ได้ออกมาเป็นที่น่าพอใจ ต่อมาก็ได้เอาที่ดินอีกห้าไร่มาขุดทำแปลงเพื่อปลูกมะพร้าว เมื่อได้ผลผลิตออกมาก็เอาผลผลิตเหล่านั้นไปขาย จนขยายแปลงปลูกมะพร้าวมาอย่างต่อเนื่อง และในปัจจุบันเองยังเป็นแหล่งรับรวมมะพร้าวจากเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อนำส่งขายไปยังแหล่งต่างๆตามที่ต้องการ
ในกลุ่มแปลงใหญ่ของมะพร้าวน้ำหอมตำบลชุมพลนะครับมีสมาชิก สามสิบสาม ราย พื้นที่ปลูกทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่นะครับในส่วนของผมเองเนี่ยตอนนี้ทำอยู่ สิบแปด ไร่ เมื่อช่วง สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับทางเกษตรอำเภอสิงห์พระได้มีการรวมกลุ่มแปลงใหญ่มะพร้าวน้ำหอมของตำบลชุมพล ทางอบจเนี่ยเห็นถึงความสำคัญพืชในคาบสมุทรสทิงพระคือมะพร้าวน้ำหอม ได้มีการรวบรวมเกษตรกรทั้งจังหวัดสงขลาให้มีการพบปะและก็มาพูดคุยกัน จากการที่อบจเข้ามารวมกลุ่มกันเนี่ยมันทำให้ได้เห็นตัวเลขหลาย ๆ อย่าง ก็คือตัวเลขจำนวนของผลผลิตและก็รายได้ เมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ ทางอบจสงขลาได้จัดงานเกษตรแฟร์ก็นำมะพร้าวน้ำหอมไปเป็นตัวเอกในงาน ปีที่แล้วเนี่ยราคามะพร้าวน้ำหอมจากสวนในพื้นที่สทิงพระนะครับ ขายได้ลูกละ สามสิบ บาท อาจจะมีขึ้นลงบ้างนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ แต่ณวันนี้ปี หกแปด ต้นปีเนี่ยราคาก็ยังตกลงไม่มาก แล้วก็คาดว่าในช่วงหน้าแล้งของปี หกแปด เนี่ยราคาจะขยับสูงขึ้นอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าในช่วงนั้นผลผลิตจะน้อย ตลาดหลักของเรานะครับ มันจะมีอยู่ สอง ตลาด ตลาดแรกก็คือทาง ลงนะครับซึ่งจะมีลงรับซื้อมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่เนี่ยจำนวนหลายลงลงพวกนี้จะส่งต่อไปยังโรงงานทางภาคกลางอันนั้นคือผลผลิตส่วนใหญ่อีกส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายไปยังแหล่งท่องเที่ยวในภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมุยภูเก็ตหรือว่าหาดใหญ่ หลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยนะครับก็ยังมีสวพแปดนะครับกรมพัฒนาที่ดินเพราะว่าแม่งานอีกอีกท่านหนึ่งก็คือเกษตรจังหวัดที่เข้ามาดูแลเรื่องมะพร้าวน้ำหอมทำให้ทุกหน่วยงานเนี่ย เข้ามาทำเกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับไม่ว่าจะเป็นการมอบองค์ความรู้ ในการ เพิ่มพื้นที่ปลูกนะครับหรือว่ามีการปรับปรุงดิน นะครับให้เหมาะสมกับพืชมะพร้าวน้ำหอมปัญหาหลักของมะพร้าวน้ำหอมเลยมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำแต่ว่าเราโชคดีที่ทางชลประทานนะครับตอนนี้ได้มีการขุดขยายคลองสายหลักคือคลองอาทิตย์แล้วก็ยังมีโครงการต่อเนื่องในเรื่องของการทำคลองไส้ไก่นะครับเพื่อส่งน้ำไปยังพื้นที่ ที่อยู่ไกลจากคลอง ความตั้งใจตอนแรกนะครับผมก็คือมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยคือเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อยากทำเพิ่มไปมากกว่านั้นก็คืออยากจะเอาพืชหลายๆตัว มาลองปลูกในพื้นที่คาบสมุทรเพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรเผื่อใครถนัดด้านไหนก็สามารถเอาองค์ความรู้ไปใช้ซึ่งตอนนี้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับและการสร้างรายได้ได้ก็คืออย่างเช่นพริกไทยพริกไทยเนี่ยเป็นการวิจัยของสวพแปดสงขลาซึ่งพอเอามาปลูกร่วมมะพร้าวเนี่ยผลผลิตค่อนข้างที่จะดีอีกตัวหนึ่งก็คือใบเตยหอมซึ่งใบเตยหอมเนี่ยเราไม่ต้องดูแลมากนะครับเพราะว่าด้วยพื้นที่ด้วยน้ำความชื้นอะไรต่างๆเนี่ยเขาชอบใบเตยเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมากแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือกล้วยน้ำว้าเพราะว่ากล้วยน้ำว้าเป็นพืชพื้นถิ่นของคาบสมุทรซึ่งกล้วยที่นี้รสชาติดีไม่มีเมล็ดแล้วก็ยังมีไม้ยืนต้นนะครับมีตะเคียนทองนะครับซึ่งผมปลูกไว้ประมาณห้าสิบกว่าต้นหลายๆอย่างครับทดลองได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเดี๋ยวสุดท้ายก็คืออยากให้เกษตรกรเข้ามาดูนะครับว่าอะไรที่เหมาะกับพื้นที่เหมาะกับตัวเขา